นั่งอยู่น้ำกันหลายคนอยู่ตอนนี้ก็ได้ อันนี้ก็มินตาแน่เอื้อยแน่พ่อแน่พ่อก็จักตอกอยู่พี่น้องเลยเนาะ นี่เด้ ใส่ผู้จักตอกอยู่พี่น้อง
มัดเข่ามัดเท้า
สวัสดีป้าลุงแน่
สบายดี
สวัสดีเด้อทั้งนี้เด้อ
จักตอกเกียมสิมัดเข่าหน้าปีแล้วพี่น้องเลยกับ
ชุกไปแล้ว
กำลังเฮืองอยู่ทงหน้าเฮากำลังเฮืองเข่าเนาะเข่ากำลังเฮือง แต่ว่ายังพอได้ซุกดอกพี่น้องประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งคือสิได้เกี่ยวอยู่ กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ขู่สู่คน ทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปนี้มานั่งอยู่ห่มหมักขามพี่น้องเลยห่มต้นมะขามเนาะอากาศเย็นเย็น <laughs> อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเลย วันเสาร์วันอาทิตย์มานั่งพักผ่อนอยู่ห่มไม้มื้อเช้านี้เข้าป่าแล้ว แต่ว่าบ่ได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งพี่น้องเลยเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะช่วงฤดูฝน ช่วงนี้ก็ถือว่าหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่ก็ถือว่าง่ายอยู่ได้พี่น้องจิโลจินายเนาะหรือว่าปลาคอนกลางคืนก็ลงหาก้านปลาเค็งปลาข้อก็พอได้กินอยู่พี่น้องเลยช่วงนี้ถือว่าบ่ได้เข้าตลาดเรื่อยเนาะก็มีทาง FC เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่า เป็นจังใดเด้อยู่ทางฝั่งลาวเฮา การซอกอยู่หากินอยู่ในช่วงนี้เป็นจังใดเนาะก็ถือว่าสะดวกสบายอยู่พี่น้องเลยก็ใครกลัวช่วงฤดูแล้งเนี่ยจักหน่อยเนาะ ก็ช่วงนี้นะมันเป็นช่วงฤดูฝนแบบว่าเฮ็ดฮอนอีหยังนี่ก็ออกตามธรรมชาติก็พอได้กินอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะมาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC ก็มาโอ้ลมนำFC คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะต่อจากคลิปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ๋ย ก็ ขอแสดงความดีใจเนาะนำ พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย ถือว่าเพิ่นได้รับโชคข้างใหญ่พี่น้องเอ๋ยทางหน่วยงานรัฐบาลเพิ่นได้แจกเงินให้คนละ10,000 บาทเนาะอยู่ในกลุ่มเบาบางหรือว่ากลุ่มคนพิการเนาะก็คือ
ไปแจ้มาปี
เพิ่นได้แจกเงินให้คนละ10,000 บาทพี่น้องเอ๋ยดี
กินบ่
ก็ดีอกดีใจเนาะเห็นแล้วก็โอ้พี่น้องเอ๋ย
กินบ่
หลายคู่หลายคนพากันหลั่งไหลกันไปเอาเงินเนาะไปเอาเงินอยู่ในธนาคารหรือว่าตู้ DTM พี่น้องเอ๋ย แล้วก็บางคนพี่น้องเอ๋ยเนาะ บางคนก็ได้เงินมาแล้วก็ไปซื้ออาหารการกินหรือว่า ไปลงทุนเนาะไปลงทุนหรือว่าไปต่อยอด โดยที่ การที่เอาเงินจำนวนดังกล่าวนะพี่น้องเอ๋ย ไปซื้อเครื่องหรือว่าอุปกรณ์เนาะมาทำธุรกิจค้าขายพี่น้องเอ๋ยก็ดีอกดีใจนำแม่น้องมิตาก็มีคลิปหนึ่งเนาะอาจจังใดก็ขออนุญาตจากอานา เจ้าของคลิปเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้เงินอยู่ 10,000 บาท หลังจากนั้นเพิ่นก็เอาไปต่อทุนหั้นนะพี่น้องเอาไปต่อทุนซื้ออุปกรณ์เนาะในการ ทำมาค้าขายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ก่อนที่เฮาจะ ค้าขายอีกอย่างนี่ก็มันต้องได้ลงทุนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะยกตัวอย่างเฮาสิขายปิ้งไก่นี่ก็มันก็ต้องมีอันโต๊ะอีสังแล้วก็มี ว่าแล้วก็อุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ในการทำอะไรจะมีเตามีอีสังหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ดีใจปลื้มใจแทนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ทุนแล้วเพิ่นก็ไปซื้ออันนะ ครกซื้อสากแล้วก็ซื้ออันหลายๆอย่างที่เพิ่นจะเอาไปทำค้าขายต่อหั้นนะพี่น้องจังใดก็ไปเบิ่งวิดีโอนี้นำกันพี่น้องเอ้ยว่าจะเป็นจังใดเนาะ ไป
ครับ
อย่างน้อยๆก็ไปบำรุง
ไหนแล้วอันไหนซื้อมาใหม่ฮะเนี่ย อ๋อครกนี่ใช่ไหม
พวกกระสากแล้วทีนี้เรายังไม่ได้ไปซื้อของยังไม่ได้ไปลงทุนเอาเงินอันนี้แหละไปลงทุน
อ๋อนี่ซื้อในยกให้ผมดูในอยนี้โอ้โหอันใหม่เลย
และอีกส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยงานศพ ของแม่แฟน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อวานนี้ตื่นเช้ามามีใครเปิดโทรศัพท์มือถือหรือรีบไปเช็คบัญชีธนาคารแล้วเกิดอาการยิ้มกรุ้มกรุ้มกริ่มกริ่มกันบ้างเงินหมื่นเข้าบัญชีกันแล้ว
ทำไมเราไม่มี feeling นั้นเลยอะ
เอานี่เดี๋ยวก่อนพี่ไข่มุกล็อตแรกกลุ่มเปราะบางคนแก่คนพิการ
อ๋อ ค่ะ
ทำไมวันนี้ดูอารมณ์นะคุณผู้ชมดูอารมณ์จากฝั่งพี่บอลนะยกมือขอบคุณดีใจน้ำตาไหลไล่มาจนดูคุณป้าคนสุดท้ายสิ
โอ้ชูให้ดูเลยนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับเพราะว่านโยบายที่หลายคนเฝ้ารอแล้วก็ปรับไปปรับมานะเดี๋ยวจะให้เป็นดิจิตอลวอลเล็ตสุดท้ายตัดสินใจแจกเป็นเงินสดๆข้อจำกัดก็ไม่มีจะเอาไปใช้อะไรก็ตามสบายเลยนะครับโดยที่มีบางคนอย่างเช่นแม่ค้าขายส้มตำท่านนี้ยิ้มดีอกดีใจบอกว่ามีเงินไปทำทุนต่อแล้วขายส้มตำแล้วได้เงินหมื่นคือเธอเป็นคนพิการด้วยนะครับนี่แล้วพอได้เงินหมื่นมาก็เลยเอาเงินหมื่นนี้ต่อยอดทำธุรกิจด้วยการไปถอยครกถอยสากใหม่ทั้งชุดเลยครับ
ค่ะ
และทีนี้ก็พวกนี้ก็เราก็จะไปเปลี่ยน
อื
ไม้มันผุ
ม ครับ
อย่างน้อยๆก็ไปบำรุง
ไหนแล้วอันไหนซื้อมาใหม่ฮะเนี่ย อ๋อครกนี่ใช่ไหม
พวกกระสากแล้วทีนี้เรายังไม่ได้ไปซื้อของยังไม่ได้ไปลงทุนเอาเงินอันนี้แหละไปลงทุน
อ๋อนี่ซื้อในยกให้ผมดูในอยนี้โอ้โหอันใหม่เลย
และอีกส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยงานศพ
อื
ของแม่แฟน
ม
โอ้นี่แหละครับเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านหลายคนรอ
โอ้ อุ้ย เอ้าคุณพี่นิ้วโป้งหาย
ใช่นี่คือผู้พิการไงฮะ
อ๋อ
คุณพี่ท่านนี้เป็นผู้พิการนะครับก็อยู่ในกลุ่มเปราะบางกลุ่มแรกที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ 10,000 บาทจากนโยบายของรัฐบาลฮะคุณพี่เบญญาภา หรือจะเรียกคุณป้าก็ได้พี่บอลขออนุญาตเรียกคุณป้านะเพราะว่าอายุเยอะกว่าแม่พี่บอลด้วย
ค่ะ
62 ปีท่านนี้นะครับเป็นแม่ค้าขายส้มตำพ่วงข้างเนี่ยเร่ขายอยู่ในพื้นที่ลำลูกกาคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีได้เงินหมื่นมาแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากว่าอยู่ในกลุ่มคนพิการคือคุณป้าเนี่ยนิ้วโป้งหายไป
อืม
แต่ว่าก็ยังสู้ชีวิตทำมาหากินนะ
ค่ะ
นิ้วโป้งหายไปเป็นคนพิการไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะต้องตกต่ำสิ้นไร้ไม้ต่อนะ
เนาะ
ก็ทำมาหากินเนี่ยตั้งใจทำมาหากินแล้วก็ได้เงินมาครั้งนี้นะครับพาไปดูเลยเนี่ยอุปกรณ์ทำมาหากินนะมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคู่กายใช้สร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงดูตัวเองนะครับคุณป้าบอกว่าเมื่อวานนี้ดีใจมากๆเลยเงินที่ได้มาเดี๋ยวจะแบ่งเป็นส่วนๆฮะส่วนหนึ่งคือเอาไปซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
อาทำ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินอยู่แล้ว
มาหากินต่อ เออดีค่ะ
อันนี้ยกนิ้วให้เลยนะครับคุณป้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสึกหรอไปตามกาลเวลาก็ตั้งใจจะเอาไปซ่อมแซมปรับปรุงให้เขาเนี่ยใช้งานต่อได้นานขึ้นเพราะตั้งแต่ขายมายังไม่เคยเปลี่ยนรถเลยนะ
โอ
ก็เอาไป้ซ่อมแซมซะหน่อยนะครับนอกจากนี้เอามาให้ดูว่าไป ถอยครกถอยสากใหม่มานี่ห่อพลาสติกอย่างดีเห็นไหมน่ะ
เออถอยใหม่จริง
อันนั้นนะเอามาใหม่
แกะกล่องเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของถ้าเกิดมันดูใหม่ๆมันดูสะอาดตาเวลาไปขายของลูกค้าผ่านมาก็อยากอุดหนุน
น่ารับประทาน
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเอามาลงซื้อทุนซื้อของเนี่ยเตรียมจะขายในวันนี้ด้วยส่วนเงินที่เหลือบางส่วนก็ ติดงานศพแม่สามีพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวก็ต้องไปช่วยเหลืองานเขาด้วยนะครับเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อช่วงเช้าวานนี้แล้วก็จะเอาที่เหลือเนี่ยไปซื้อข้าวซื้อของที่จะต้องใช้ในครัวเรือนสิ่งของจำเป็นต่างๆก็ถือว่าตอบโจทย์ของกลุ่มเปราะบางที่ได้รับเงินส่วนนี้มาก็ทำให้ชีวิตเนี่ยได้เดินหน้าต่อที่ยังมั่นคงมากขึ้นด้วย
ค่ะ อืม อืม
ก็ขอแสดงความยินดีกับบรรดา พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับเงินหมื่นในล็อตแรกนี้ด้วยนะครับ
โอเค พี่น้องเนาะก็ได้เบิงได้ติดตามรับชมคลิปวิดีโอแล้วเนาะก็ถือว่าดีใจนำ ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเลยแล้วก็ได้เงิน10,000 บาทแล้วเราก็เอาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์พี่น้องเลยเนาะโดยที่การไปลงทุน ซื้อเครื่องซื้อของมาทำ มาค้าขายว่าซั่นซะเนาะจังใดก็เงิน10,000 บาทน่ะบ่เบิดง่ายๆพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเฮ็ดคือป้าเพิ่นน่ะเนาะ <laughs> จังใดก็ดีใจนำเพิ่นแล้วก็ได้ไปซื้อครกซื้ออุปกรณ์เนาะที่เราจะมานำจะมาทำธุรกิจค้าขายหั้นนะพี่น้องเอ้ยอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ แบ่งไปแปลงรถน้ำแน่เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยถือว่าได้ใช้ประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็แบ่งเอาไปซื้ออาหารการกินอีกตื้มว่าซั่นเนาะ แต่กะ ในเมื่อที่เห็นในหลายคู่หลายคนได้หาบเงินพี่น้องเอ้ย และก็แม่น้องมินตาก็เลื่อนไปเห็นข่าว จากทางฝั่งไทยแหละเนาะเพิ่นกะ มีคนจำนวนหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ยกะบางคนแหละเนาะก็ถือว่าน้อยที่สุดนะ ที่แบบว่า เพราะว่าอานา อยู่ในกลุ่มเบาบางหรือว่าอยู่ในกลุ่มคนพิการอยู่ในช่วงที่หับเงินอยู่ช่วงนี้ค่ะก็ถือว่าก็มีบางคนนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ได้เนาะบ่แม่นว่าสิได้เบิดสุขุสุคนเนาะก็ FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกแม่น้องมินตาอยู่ว่าบ่แม่นว่าได้เบิดสุคนเด้อว่าซั่นเนาะ ก็เห็นในข่าวเพิ่นเอาลงนะพี่น้องเอ้ย มีชายคนหนึ่งหั่นแหละเนาะเราก็สิแม่นแบบเป็นคนแบบ เสพยาบ่หรือว่ามักกินเหล้าบ่หรือจังใดเนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ยเราก็เห็นแบบอนาคนข้างบ้านหั่นนะเนาะคนข้างบ้านน่ะนะ ได้รับเงิน 10,000 บาทนั่นแหละแต่ว่าลาวนั่นก็รอรับคือกันหั่นนะแต่ว่าผลสุดท้ายลาวผัดบ่ได้รับเงินหั่นนะก็เลยแบบว่าเกิดแนวความคิดที่แบบว่า คนข้างบ้านผัดคือได้เนาะแบบว่ามี คือแบบว่าจักสิว่าจังใดหั่นนะพี่น้องเอ้ยคือแบบว่าเป็นคนคือกันอยู่หาคือได้แบบซี่หั่นนะเนาะ ตามเบิ่งในข่าวดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลาวน่ะบ่ได้ก็เลยแบบว่า เกิดความแบบโมโหเนาะก็เลยไปลักเอาเครื่องเอาของของคนข้างบ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ลักข้าวสารของอยู่ของกินเนาะ <laughs> พี่น้องมินตาเห็นแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มันก็มีแบบนี้เกิดขึ้นเนาะก็หลายคู่หลายคนก็แบบว่าบ่ได้นะพี่น้องเอ้ยบางคนก็บ่ได้บางคนก็ได้แบบนี้นะแต่ว่าบางครอบครัวเนาะ มี3 คนก็ได้เบิด3 คนพี่น้องเอ้ย3 คนก็30,000 5 คนก็50,000แบบนี้นะเนาะ ก็คือทางหน่วยงานเพิ่นนี่ก็ได้ตรวจสอบไปว่า คนใดที่เหมาะสมที่จะได้รับเงินไขเงินจำนวนนี้นะ แต่ว่าผู้ที่แบบบ่สมควรให้เพิ่นก็บ่ให้คือซีเมนแบบ คือผู้ชายอันนะคนที่แม่น้องมินตาเว้าไปแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากคล้ายๆแบบคนแบบ เสพหืดเสพยาแหละเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้เงินจำนวนนั้นหันนะปกตินี่เราแนวความคิดของเราน่ะเราคิดว่าได้เงินจำนวนนั้นแล้วล่ะเราจะเอาไปสลองเนาะเอาไปสลองกินนั่นกินนี่หันนะแต่แล้วล่ะผิดหวังพี่น้องเอ้ยเราผิดหวังเราก็เลยไปลักไปปุ้นเนาะ ไปลักไปปุ้นเอาของคนข้างเฮือนข้างบ้านหันนะ ชาวบ้านก็เลยไปแจ้งความเนาะ ก็เลยเห็นทางเจ้าหน้าที่เพิ่นตรวจสอบอยู่พี่น้องเอ้ย จึงใดก็ มันก็มีเนาะ มันก็มีแบบ บ่แม่นว่าสิเสมอไปหั้นนะ บ่แม่นว่าสิมีเบิดคนพันคนก็สิได้เบิดแบบซี่หั้นนะเนาะ มันก็มีเพิ่นก็ตรวจสอบข้างแน่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ แล้วก็ถือว่าข่าวบ่ดีก็เล็กๆน้อยๆปนเปกันไปหั้นล่ะพี่น้อง จังใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะ มาฮอดนี่ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนา มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง มานั่งอยู่ต้นฮ่มกกมะขาม อันนี้อยู่ข้างหลังของแม่น้องมินตานี่สิเป็นรถไถนาเดินตามพี่น้องเอ้ย <laughs> กะสีเก่าๆแน่เนาะ แต่ว่าเป็นของไทยก็เลยทนทานแน่พี่น้องเอ้ย เป็นรถคูโบต้าเนาะ ตั้งแต่ข้าวพ่อเพิ่นยังพุ้นละ เพิ่นซื้อเนาะ อันตั้งแต่แม่น้องมินตาจำความ จักสิว่าจักปีแล้วพี่น้องเอ้ย มันหลายปีแฮงขนาดเนาะ ใช้มาตลอดตลอด แล้วก็ถือว่าทนทานอยู่ ก็อยากได้ใหม่อยู่ตอนนี้ก็ แต่ว่ายังพอใช้ได้อยู่ก็ยังใช้ไปก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเงินที่มีไว้อยู่ซื้อกิน แล้วก็ตัวใดที่พอใช้ไปได้ก็ใช้ไปก่อนหั้นนะ เพราะว่าคืออยู่ทางฝั่งลาวปัจจุบันนี้ก็ คันสิเว้าแล้วก็รายรับรายจ่ายเฮาก็มันเรื่องอันน่ะ คันสิเว้าแล้วก็สินค้าเนาะ มันอยากแพงหั้นนะ ประเภทรถไถนาเดินตามนี่ก็คันบ่มีเงินฮอด 7-8 หมื่นแบบซี้นะพี่น้อง <laughs> สบายดีป้าลุงแน่
โอเคบ่นะ มันก็
<laughs>
บ่เป็นหยังดอกรถ
สวัสดีป้าลุงก่อนลูก สวัสดีป้าลุง
เอา
ป้าลุงให้ได้นี่ สบายดีเด้อป้าลุง
ก้มลง
ก้มลง
ไปแต่เหิงบ่จักแล้ว
สวัสดีป้าลุง <laughs> มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่นำกันหลายคนอยู่ตอนนี้ก็ได้ อันนี้ก็มินตาแน่ เอื้อยแน่ พ่อแน่ พ่อก็จักตอกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เด้ ใส่ผู้จักตอกอยู่พี่น้อง
มัดข้าว มัดข้าว
สวัสดีป้าลุงแน่
สบายดี
สวัสดีเด้อ ทางนี้เด้อ
จักตอกเกียมสิมัดข้าว นาปีแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังเฮืองอยู่ท่งนาเฮา กำลังเฮืองข้าวเนาะ ข้าวกำลังเฮือง แต่ว่ายังบ่ได้สุกดอกพี่น้อง ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งคือสิได้เกี่ยวอยู่ <laughs> จังใดก็มาฮอดนี่สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณ ขอขอบใจใน FC ทุกท่านที่เข้ามาทักทายแล้วก็ให้กำลังใจเด้อเนาะ ไปพบกันในอีกคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สำบายดี สบายดี